สวัสดีครับ พบกับผมช่องขาซ่า บ.ด. ฝนตกถนนลื่นโปรดขับรถระมัดระวัง แม้แต่พระก็ยังไม่รอดหนูไปไทยไงกันหนู เอาไปไทยไงไทยไงหมูเฮา นี่คือทานเหนียว ฝนตกถนนลื่นต้องขับรถระมัดระวังไปเบิ่งกันนะมีหอดกำนันมีหอดปุ่นนะ รถบอกว่าลองแองมาสายจิบหายเลยว่ะ
เอาแบบเอากล้อง
ว่าใช่เสียว
ของประธานนี่
ยังไล่สดบ่จะมาไล่เลย
ตกใจว่าทาน รีบแบบ ฮะกูละมา
ในห้อง
กลับ
เขาอยู่ตลาดเขาจะมาหอดของเขาตั้งนาน มันก็เก็บมาพังเยอะแล้ว
บัวบ่เป็นไรดอก ไอ้หนูเอากล้อง ไอ้หนูเอากล้อง ไอ้หนู
เกี่ยวอะไรดอกเตะกลางนะไป
ไปเมื่อแล้วแผงข้อมั้งน่ะ
พออยู่บ่ทันตอนเขาเจ้าตำ
อยู่ กำลังพากันนั่งกินเขาอยู่นี่ กำนันเชียร์เองเลยป่ะ ฮะ สวน ว่าแม่นเผยกำนันด่าหมู่อปพลตำบลหน่วยแยงมาคัก ใครอยู่ดอก ฮะ ใครอยู่ดอกมันมีเห็นถึงสารวัตรกำนัน
ดูแล้วเสียงเลย
บ่
เอาบ่แม่น
ถึงนั้นมีถึงสารวัตรกำนันถึงผู้อันกำนันถึงนั่นนี่ซื่อ
พี่ เสียงมัน ขึ้นมาดิ แมนครับ
ซ่าซื้อซ่าแมันอบตของแย่งนี่ล่ะภาษาอยู่คาคืบนี่10 นาทีก็บ่มาเนาะ
เรียนไกลผมเพิ่นตอนแรก
บ่แม่นนี่อันนั้นรถอัน
โบราณ
โรงพยาบาลร้อยเอ็ดตอนนั้นก็เจ้าก็มีผู้ป่วยกัน ไปดมเขาไม่บาดเปลี่ยนเสียเลยป่ะ
ไม่ได้ครับ
ไปดมเว้ย ไปดมเป็นผู้ขับขั้นหลัก พระเป็นผู้ขับขั้นหลัง
เกี่ยวเหรอ อยู่ในที่นี่แม่
ไปลองมา
ของเขาของส่วนด้วย
ไปลองมาบอกอธิบายฟัง
กูบอกให้สอนมันดิ เอาไปเรียนก็บอก
มันต้องทานตำรวจมาถ่ายรูปถ่ายหยังบุนี่
มันมีปัญหาอะไรยังมันไปซื้อรถมือสองเขาเลย
ก็ได้ไปจากตำรวจ
เลี้ยงไฟอย่างเงี้ยแบบ
บัดนี้ คันเคลื่อนย้ายรถนี่ก็ว่าชนเท่านี้เด้นี่
ไอ้แก่เขาถ่าย โอ้ยนี่มันเหรอ
คนสวน
ฮะ
เรียนอะไรพ่ออะไร
เฮ้ยไปบ่คือ
เดี๋ยวเรียนเร็วบ่
ลองมึงที่เอาแค่เอาจำมึงที่แหละ
แกจับมึงวะ
จับบ่ได้ดอก
เรียนมัน
อย่าเฝ้า
เมียมันมาเรียก
กรุณาอย่าตีงเคียงได้จังหน่อยนี่ตำรวจมันตูมามึงตีงเคียงไว้หรอกมาใส่บักเลย
มันสิบีไหม
เมื่อที่มีเดี๋ยว
ลูกขาเก้าบ่ล่ะ ไปบ้างสิไหมไอ้ว่าแก่ดี
แอ
ดีไป
มเตรียมได้แอมเรียนตำรวจถ้าตัวมาเห็นมาว่าต้องเปลี่ยน
ไปกูกลับบ้านดีกว่า ไปกูอยากเข้าบ้านแล้ว อย่ามาถ่ายบ้าบ่
นี่จะ
นี่นะครับขั้นต่อไปครับขั้นต่อไปครับ
เสียงก็ยังคนปิดฝากับผม
ตับ
ไม่แอบอะไร
ฝนตกไปไหนไม่ได้ครับ อยู่ร้านยางเปิดด้วยเขานะครับ ผมมีเงินกับเส้นได้ผมมีเงินเติมน้ำมันกับมายืมอยู่นี่แหละ
ไปแล้วคือไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วได้ถึงเปี้ยนแล้วป๋าได้บริการดีมันมีเงินยืมเงินได้มาเราไม่ดีมา ใจดีเลย
เอาโปรโมทร้านเขามันคุณภาพดีอยู่แล้ว
มันเกี่ยวอะไรกัน แล้วเก็บของ
นั่นกูว่าแล้วนั่นเดี๋ยวบ่กลับบ้าน
เก็บของไว้
เอาบ่ให้บ่ถ่าตำรวจที่เอารถเข้าบ้านเลยติ
เดี๋ยวอีเดียว
อบตนั่นมาหาแล้วดิ ไปดอนตอนไหน
มันมาจากไหนรถพาสีเดียวคือว่าเห็นกันอยู่
เว้ยก็ฝนตกเนาะ พระก็ขี่รถเนาะ
คนอันบ้านอะไรกันมอไซค์
สีสมเด็จ มีเหมือนตัวมีทั้งกำนันทั้งสารวัตรกำนัน ทั้งผู้ช่วยทั้งอบตตัวอยู่หันครบบ่แม่นหยัง มีปัญหานี่กำนันได้ออกเลยเหรอ กำนันเป็นผู้อนุมัติบ่แม่นติ
ลากสลิงลากสลิง
ลากเล็กเล็กก็ง้อเงี้ยอยู่ลูกพี่เจ้ามาแล้วลูกพี่เจ้า
ลากนี่ก็
แล้วรถมอไซค์เดียวมัน
มอไซค์ก็สิเอาเขาไปไว้วัดให้เขาพุ่นตัว มอไซค์
ไปจากตำรวจ ไปอย่างว่า
เกียร์บ่ว่างก็ลากสวนมานี่ <laughs> แล้วพากระตกก็มาแล้วเว้ย
เอาไปเลยบอก
นี่แล้วนี่อะไรกับขัดขวางการจราจร
ก็เอาไปเลยตัวกำนันนี่ยังก่อนอันนั้นไว้หรอไหม
ต้องขัดขวางจราจรต้อง
ก็เหลืออยู่หันผู้ใดแน่กำนัน อบต ผู้ช่วยเล่
ช่วยจริง พิซซ่าพิซซ่าพิซซ่า
ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับช่องขาซ่าบอดอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับครับสวัสดีครับ